เท่าที่ผู้สื่อข่าวของเราสังเกตการณ์แล้วก็รายงานเข้ามาสถานการณ์ตอนนี้ยังไม่สามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้สนิท ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวเลขผู้เสียชีวิตผู้บาดเจ็บสูงด้วยนะคะ
ค่ะ
เราตรวจสอบเพิ่มเติมกันเลยค่ะคุณพิมพิมล
ค่ะ ตอนนี้ทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสอยู่ในสายกับเราแล้วนะคะ ท่านผู้ว่าสนั่นพงษ์อักษรนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ ท่านผู้ว่าคะขอ ตรวจสอบตัวเลขจำนวนผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตล่าสุดอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตอนนี้ที่ท่านได้รับรายงานนั้นมีจำนวนเท่าไหร่คะ
ครับตัวเลขล่าสุด นะครับล่าสุดตอนนี้ผมผมอยู่ในที่เกิดเหตุเนี่ยล่าสุดตอนนี้แล้วก็ตรวจสอบกับโรงพยาบาลสวยโกลกเนี่ยนะครับตอนนี้ล่าสุด อยู่ที่เลขเก้าครับเก้าศพเก้าราย
เก้าคน
แล้วก็ ครับบาดเจ็บบาดเจ็บหนึ่งร้อยสิบห้า
ค่ะ
นะครับแล้วก็เป็นโซนแดงอยู่หนึ่งร้อยสิบสาม
ค่ะก็คือบาดเจ็บสาหัสหนึ่งร้อยสิบสามคนนะคะ
อันนี้ ครับ แล้วก็นะครับในภาพรวมก็เป็นหนึ่งร้อยสิบห้าบวกกับเก้าศพนะครับ
ค่ะ ในในการที่จะ
ในส่วนของการจัดเตรียม
ค่ะ
อ่าเชิญนะ
เชิญค่ะในในการดูแลของผู้ได้รับบาดเจ็บเนี่ยค่ะตอนนี้สามารถอำนวยความสะดวกได้มากน้อยขนาดไหนคะสามารถดูแลได้ทั้งหมดเลยไหมคะ
เชิญครับ ครับในส่วนของของผู้ได้รับบาดเจ็บเนี่ยเราเราจะแบ่งเป็นสองระดับนะครับคือระดับที่เป็นบาดเจ็บสาหัสหรือค่อนข้างสาหัสเนี่ยนะครับก็จะอยู่ที่โรงพยาบาลสวยโกลกในส่วนผู้ที่ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยเนี่ยตอนนี้เราได้เตรียมการในส่วนของโรงพยาบาลที่อยู่ใน พื้นที่อำเภอข้างเคียงนะครับทั้งอำเภอสวยปดีอำเภอแว้งนะครับและก็อำเภอตากใบนะครับในกรณีที่จะเป็นบาดเจ็บเล็กน้อยเนี่ยเราก็จะส่งโรงพยาบาล ข้างเคียงซึ่งขณะนี้แพทย์พยาบาลเรามีการเตรียมการไว้พร้อมนะครับแต่ที่ที่หลักๆก็คืออยู่ที่โรงพยาบาลสวยโกลกโรงพยาบาลสวยโกลกก็เป็นโรงพยาบาลเทียบเท่าโรงพยาบาลจังหวัดนะครับแต่ถ้าจะต้องสะอาดมากกว่านี้ก็ได้มีการประสาน
ค่ะ
กับทางโรงพยาบาลมหาลัยสงขลานครินทร์ไว้เรียบร้อยนะครับ
ค่ะท่านผู้ว่าคะตอนนี้อำนวยการเรื่องของการดูแลผู้บาดเจ็บนะคะมีความพร้อมทั้งโรงพยาบาลแพทย์แล้วก็ยาทีนี้ต้องมีบุคคลกลุ่มหนึ่งที่อาจจะเป็นผู้ไร้ที่อยู่อาศัยหรือว่า
ครับ ที่ไม่มีที่อยู่อาศัยครับใช่ครับอันนี้ได้มีการเตรียมการ
ค่ะ
ในไว้เรียบร้อยนะในส่วนของแพทย์พยาบาลเพิ่มเติมอีกนิดนะในบริเวณจุดที่เกิดเหตุนี้เราก็ได้เตรียมแพทย์พยาบาลไว้ปฐมพยาบาลเบื้องต้นกรณีมีการบาดเจ็บเล็กน้อยอะไรต่างๆเหล่านี้อยู่ที่เต็นท์อำนวยการอยู่แล้วด้วยนะครับในส่วนของการเตรียมการเราได้จัดสถานที่รับผู้อพยพเนี่ยนะครับก็คือเป็นอาคาร สนามกีฬา อบต.มูโนะนะครับซึ่งในจุดนี้เนี่ยเราใช้เป็นจุดรับ ผู้อพยพจากน้ำท่วมอยู่เป็นประจำทุกปีนะครับและมี เบาะมีที่นอนเรียบร้อยนะครับในส่วนของอาหารการกินเนี่ยนะครับในขณะนี้ จังหวัดก็ได้รับพระราชทานอาหารพระราชทานก็มีการตั้งโรงครัวพระราชทานขึ้นนะครับแล้วก็ในส่วน ของเหล่ากาชาดจังหวัดนราธิวาสเองในส่วนของ ทางผู้ที่มีจิตอันเป็นกุศลเองก็มีการจัดเตรียมอาหารข้าวกล่อง มาบริการในมื้อเย็นนี้นะครับคาดว่าจะครอบคลุมได้รับประทานอาหารกันอย่างทั่วทั่วทุกทุกคนนะครับในส่วนของผู้ได้รับผลกระทบ
ค่ะจำนวนคนที่อาจจะไม่เอ่อไม่มีที่พักอาศัยอะค่ะมีจำนวนมากน้อยขนาดไหนคะ
ผมเข้าใจว่าน่าจะอยู่ที่สัก สักห้าร้อยถึงแปดร้อยเข้าใจว่านะแต่อาจจะถึงหลักพันก็ได้นะครับอาจจะอันนี้
ค่ะ
อันนี้ยังไม่สามารถที่จะจะ บอกตัวเลขตรงๆได้นะครับแต่ขณะนี้นี่ทางจังหวัดเองเราได้ตั้งจุด ในการได้รับแจ้ง ความเสียหายเบื้องต้นไว้ด้วยแล้วนะครับในจุดที่อยู่ในบริเวณที่ใกล้ที่ที่เกิดเหตุ นะครับและนอกจากนั้นเนี่ยก็มีการให้ทางไฟฟ้าเนี่ยเข้ามาตัดไฟบริเวณที่เกิดเหตุนะครับแล้วก็มีการเตรียมเครื่องปั่นไฟ รถไฟฟ้าแสงสว่างในช่วงกลางคืนไว้แล้วด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนของจุดที่มีการรับผู้อพยพเนี่ยนะครับทางสาธารณสุขเองเราก็ได้จัดเตรียมแพทย์และเจ้าที่ที่มีความรู้ในเรื่องของจิตเวชเนี่ยคอยไปพูดคุยทำความเข้าใจกับผู้ที่รับผลกระทบเพื่อให้เขาได้เกิดความ ผ่อนคลายหายจากการตื่นตระหนกนะครับ
ค่ะท่านผู้ว่าคะสรุปสาเหตุเกิดจากอะไรคะ
เบื้องต้นเนี่ยนะครับเท่าที่ได้มีการพูดคุยเพราะว่าในส่วนนี้เนี่ยผู้ที่จะชี้ชัดได้ก็อาจจะต้องเป็นชุดพิสูจน์หลักฐานแต่ในเบื้องต้นเนี่ยทราบว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยจะมี ช่างช่างเชื่อมเนี่ยเข้าไปออกเหล็ก นะครับเพราะว่าอาคารโกดังแห่งนี้เนี่ยเป็นโกดังที่ที่สร้างใหม่ นะครับเข้าไปออกเหล็กก็คาดว่าสะเก็ด นะครับสะเก็ดไฟที่เกิดจากการออกเหล็กเนี่ยน่าจะไปเป็นเชื้อปะทุให้กับประทัดที่อยู่ภายในโกดังคาดว่านะครับ อันนี้อาจจะยืนยันได้ในวันวันพรุ่งนี้หลังจาก ชุดเก็บกู้ชุดพิสูจน์หลักฐานก็เข้าไปแล้วนะครับ
ค่ะค่ะเอาละค่ะเบื้องต้นตรวจสอบเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะท่านผู้ว่าคะท่านผู้ว่าสนั่นพงษ์อักษรค่ะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสนะคะอยู่ในระหว่างการลงพื้นที่แล้วก็อำนวยการในพื้นที่ตามลำดับนะคะดิฉันสรุปตัวเลขที่ได้รับการยืนยันจากท่านผู้ว่านะคะเหตุการณ์นี้เสียชีวิตเก้าคนบาดเจ็บหนึ่งร้อยสิบห้าคนในจำนวนนี้มีทั้งคนที่บาดเจ็บสาหัสและคนที่บาดเจ็บอาการเล็กน้อยถึงปานกลางนะคะมีการอำนวยการนำตัวผู้บาดเจ็บส่งต่อไปรักษาที่โรงพยาบาลค่ะท่านผู้ว่ายืนยันว่ามีความพร้อมทั้งโรงพยาบาลแพทย์แล้วก็ยาเวชภัณฑ์ต่างๆส่วนคนที่เป็นผู้อพยพคนที่ไร้ที่อยู่อาศัยบ้านพักเสียหายกลุ่มนี้กลุ่มใหญ่นะคะอยู่ที่ประมาณ
ครับครับครับ ครับครับ
ห้า ร้อยถึงแปดร้อย คน มีการตั้งเต็นท์อำนวยการขึ้นมา ในเต็นท์อำนวยการมีโรงครัวพระราชทานค่ะ มีโรงพยาบาลสนามอยู่ในเต็นท์อำนวยการ แล้วก็จุดที่อำนวยความสะดวกด้วย อยู่ในระหว่างของการดูแลกันอยู่นะคะสำหรับผู้ที่ได้รับผลกระทบ ส่วนสาเหตุนั้นผู้สื่อข่าวของเรากับท่านผู้ว่าก็รายงานตรงกันนะคะ ว่าโกดังในจุดเกิดเหตุ เป็นโกดังขนาดใหญ่ อยู่ริมน้ำอยู่ในระหว่างการซ่อมแซมจะยกโกดังให้สูงขึ้นหนีน้ำน่าจะมีการเชื่อมเหล็กออกเหล็ก แล้วก็น่าจะเกิดประกายไฟจนทำให้เกิดระเบิดขึ้นค่ะ
ค่ะนั่นเป็นเหตุการณ์ล่าสุดที่เกิดขึ้นที่อำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสนะคะ